เปิดโลกใบใหม่ไปกับพี่รูลู่ สวัสดีจ้าน้องๆ น้องๆจ๊ะ เห็นด้วยกับพี่รูลู่ไหมว่า ประเทศเราแสนจะโชคดี เพราะเรามีความอุดมสมบูรณ์ สังคมไทยจึงเป็นสังคมเกษตรกรรม เพราะประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม น้องๆจ๊ะ คนในชนบทจะมีความสัมพันธ์กันแบบเครือญาติ และเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกัน เป็นสังคมที่น่าอยู่มากเลยนะ น้องๆว่าไหม และน้องๆจ๊ะ พี่รูลู่จะเล่าเพิ่มเติมให้ฟังว่า ประเทศเกษตรกรรมอย่างไทย มีปัจจัยใดบ้างที่เป็นผลต่อการดำเนินชีวิตของเรา อย่างแรกก็คือ ภูมิศาสตร์ ซึ่งเราสามารถแบ่งออกได้เป็นลักษณะต่างๆ ดังนี้จ้ะน้องๆ หนึ่ง ภูมิประเทศ น้องๆจ๊ะ สมัยก่อน คนไทยนิยมปลูกบ้านเรือนบริเวณแม่น้ำลำคลอง ก็เพราะว่าเป็นแหล่งอาหารและเส้นทางคมนาคมไงล่ะจ๊ะ น้องๆ สองก็คือ ภูมิอากาศ น้องๆจ๊ะ ประเทศเราเหมาะแก่การเพาะปลูก เพราะไม่หนาวหรือร้อนจนเกินไปจ้า และสาม ทรัพยากรธรรมชาติ อย่างเช่น ป่าไม้ หรือแร่ธาตุนั่นเอง น้องๆจ๊ะ ปัจจัยทางสังคมก็สำคัญนะจ๊ะ อย่างเช่น ความต้องการของมนุษย์ อืม อย่างความต้องการความปลอดภัยไงล่ะจ๊ะ น้องๆ แล้วก็ความเชื่อทางศาสนาและประเพณี ก็เป็นปัจจัยทางสังคมเช่นเดียวกัน ปัจจัยที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตอีกอย่าง คือ ปัจจัยทางเศรษฐกิจ ปัจจัยนี้ก็จะทำให้เกิดความเจริญและสะดวกสบายนั่นเอง พี่รู้รู้ว่าประเทศไทยเนี่ย ร่มเย็น อุดมสมบูรณ์ และน่าอยู่ที่สุดเลย น้องๆจ๊ะ น่าดีใจจังนะ ที่เราได้เกิดในประเทศไทย แล้วเด็กไทยก็อย่าลืมเป็นเด็กดีด้วยล่ะ สวัสดีจ้า